ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 2 สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว kuntira soonthonsawad ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดนากลาง อำเภอโกกพระ จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาจบจากโรงเรียนพานพระศกสวัสดิ์ ชั้นมัธยมศึกษาจบจากโรงเรียนพานพิทยาคม และระดับปริญญาตรีจบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ด้านประวัติการทำงานนะคะ พุทธศักราช 2561 ค่ะ เคยเป็นครูอัตราจ้างนะคะ ที่โรงเรียนเทศบาล 1 ป่าก่อดำ จังหวัดเชียงรายค่ะ พุทธศักราช 2562 ค่ะ ได้บรรจุเป็นครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดไตรรัตนารามค่ะ ที่กรุงเทพมหานครนะคะ และพุทธศักราช 2563 ค่ะ ได้มาบรรจุเป็นครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดนากลางค่ะ สำหรับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ เป็นครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สอนวิชาภาษาไทยป.6 สอนหน้าที่พลเมืองค่ะ ชั้นป.6 ม.1 ม.3 สอนประวัติศาสตร์ชั้นป.4 ป.5 สอนสังคมศึกษาป.2 สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาป.2 ค่ะ สอนนาฏศิลป์ป.1 เป็นครูเวรประจำวันอังคารค่ะ ถ้าปกติถ้าไม่มีสถานการณ์โควิดนะคะ ก็จะเป็นผู้ควบคุมดูแลเขตสีเขตที่ 1 ค่ะ เป็นครูดูแลห้องสมุด และก็ปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายค่ะ ต่อมาเราจะมาดูเกี่ยวกับผลการปฏิบัติตนนะคะ หัวข้อที่ 1.1 ค่ะ วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนข้อกำหนดและข้อบังคับ เพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างเช่น การมาทำงานตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสม รูปแรกนะคะ ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับการแต่งกายค่ะ ปัจจุบันนะคะ เนื่องจากมีสถานการณ์โควิดค่ะ ดิฉันก็จะเข้าสอนให้ตรงเวลาโดยการสอนออนไลน์ค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นการ สอนแบบ on hand นะคะ ก็จะมีแจกใบงานให้เด็กๆค่ะ 1.2 ค่ะ ด้านคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม อย่างเช่น เสียสละ มีน้ำใจ มีความเกรงใจนะคะ มีความยุติธรรม เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีมารยาทที่งดงามค่ะ ยึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนเองนับถือนะคะ ที่สำคัญเคารพสิทธิเสรีภาพและยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตนค่ะ อย่างเช่นนะคะ รูปแรกค่ะนะคะ ข้าพเจ้านะคะก็จะ ช่วยงานพี่ๆในโรงเรียนนะคะ ไม่เกี่ยงงานค่ะ รูปที่2กับรูปที่3นะคะ เป็นการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือค่ะ ก็จะมีเข้าวัดนะคะ ทำบุญต่างๆ เนื่องจากในวันสำคัญอย่างเช่น วันอาสาฬหบูชา หรือว่าวันเข้าพรรษานั่นเองค่ะ ต่อมา 1.3 ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรัก ศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งรับผิดชอบต่อวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร ชื่นชมต่อตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพที่ได้ปฏิบัติงาน ข้าพเจ้านะคะ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถ พัฒนาตนและพัฒนางานในหน้าที่เพื่อก้าวสู่มืออาชีพค่ะ อย่างเช่นรูปแรกนะคะ ก็จะเป็นผู้ช่วยค่ะ ในการสอนออนไลน์นะคะ วิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ รูปที่2และรูปที่3นะคะ ก็จะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายนั่นเองค่ะ 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงค่ะ ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออมค่ะ ไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติดนะคะ อย่างเช่น การพนันหรือว่า ของมึนเมาค่ะ จะไม่ยุ่งเลยนะคะ อย่างเช่นในรูปค่ะ ก็จะใช้ชีวิตนะคะ ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ อย่างเช่นในรูปก็จะเป็นการปลูกเห็ดค่ะ ซึ่งเราสามารถปลูกเพื่อที่จะไปจำหน่ายและสามารถ ทำทานเองได้นะคะ ต่อมาข้อที่ 1.5 ค่ะ จิตวิญญาณความเป็นครูค่ะ ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพนะคะ พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มีความมุ่งมั่นและเต็มใจในการที่จะให้บริการ แก่ ทุกคนนะคะ อย่างเท่าเทียมกันทั้ง ในและนอกเวลาราชการค่ะ รักษาชื่อเสียงเกียรติภูมิของความเป็นครู รักษาชื่อเสียงของสถานศึกษาและหน่วยงานที่สังกัดนะคะ อย่างเช่นในรูปนะคะ ก็จะมีการเยี่ยมบ้านนะคะ เด็กๆค่ะ ในช่วงที่โควิดนะคะ ยังไม่ระบาดมากค่ะ ช่วงนั้นก็จะมีไปเยี่ยมเด็กๆบ้างค่ะ เพื่อสอบถามนะคะ ว่าเด็กๆช่วงโควิดเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ รูปสุดท้ายนะคะ ก็ จะเป็นรูป ที่ดิฉันได้รับเกียรติบัตรจากการอบรมออนไลน์นะคะ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลนะคะ ในแวดวงอาชีพของตนเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 1.6 ค่ะ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครูนะคะ ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจในบทเรียน โดยยึดหลัก ผู้เรียนเป็นศูนย์กลางนะคะ และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของผู้เรียนค่ะ ศึกษาหาความรู้อย่างเพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเองนะคะ อย่างเช่นรูปแรกค่ะ ก็จะเป็นการทำสื่อนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นนะคะ เวลาสอนออนไลน์ก็จะมีสื่อเล็กๆน้อยๆนะคะ ประกอบการสอนค่ะ แล้วรูปที่2กับรูปที่3นะคะ ก็จะเป็นการเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเองก็มีการอบรมค่ะ ซึ่ง ล่าสุดนะคะ ก็มีการจัดอบรมภายในโรงเรียนค่ะ เป็นการอบรมจัดทำวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอนะคะ แล้วก็จัดทำข้อสอบแบบออนไลน์ด้วยค่ะ ต่อมาเรามาดูในด้านที่2เป็นผลการปฏิบัติงานค่ะ
2.1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจในบทเรียน โดยยึดเน้นหลักผู้เรียนเป็นสำคัญค่ะ เห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของผู้เรียน และส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และการประเมินผลการเรียนรู้ค่ะ อย่างเช่นในรูปภาพนะคะ ด้านขวามือค่ะ ก็จะมีการสอนออนไลน์นะคะ ให้แก่เด็กๆค่ะ และในรูปทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นการแจกใบงานให้กับเด็กๆค่ะ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมในแผนงานนั้นๆค่ะ เพื่อให้เด็กๆเกิดความเข้าใจ และสามารถที่จะทำใบงานออกมาได้อย่างมีความสุขค่ะ
หัวข้อต่อมา 2.2 ค่ะ การบริหารจัดการชั้นเรียนนะคะ ข้าพเจ้าออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายค่ะ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนา การเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประยุกต์ ริเริ่ม ให้เหมาะสมตามวัยและตรงตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชนนะคะ อย่างเช่นในรูปค่ะ ก็จะมีการสอนออนไลน์นะคะ และออกแบบเนื้อหาต่างๆค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนใจนะคะ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความที่จะ สะดุดสายตา อยากที่จะเรียนกับเราและมีความสุขนะคะในการเรียนค่ะ ต่อมาเป็นการพัฒนาตนเองนะคะ ข้าพเจ้าใช้สื่อเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตค่ะ เพื่อการศึกษาและพัฒนาตนเอง รวมถึงการศึกษาเทคนิคการจัดการเรียนการสอน และศึกษาหลักสูตรต่างๆ ผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ การใช้โปรแกรมต่างๆ เพื่อพัฒนาตนเองนั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ ช่วงนี้นะคะก็จะมีการอบรมออนไลน์ หลังจากที่เราอบรมเสร็จ ทำข้อสอบเสร็จนะคะ ก็จะมีการแจกเกียรติบัตร ถ้าเราผ่าน 80% ขึ้นไป
誰かの声がする。
นะคะเราก็จะได้เกียรติบัตรนะคะ
誰かをずっと呼んでいる。
ซึ่งดิฉันก็ได้เข้าร่วมค่ะ แล้วก็ได้เกียรติบัตรมาหลายใบเหมือนกันค่ะ
日の光が少しずつ空気を緩めて。
ซึ่งจะเห็นได้นะคะจากแฟ้มค่ะ ที่อยู่บนโต๊ะการประเมินค่ะ 2.4 ค่ะ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ เต็มใจ จากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงานนะคะ รวมถึงการช่วยเหลือจัดทำโครงการหรือกิจกรรมต่างๆค่ะ อย่างเช่นนะคะ ในรูปก็จะเป็นโครงการของออมสินค่ะ 108 อิ่มเพื่อน้องนะคะ ก็จะมีการช่วยพี่ๆนะคะปลูกผักค่ะ ซึ่งตนเองก็ได้รับมอบหมายนะคะ ให้ดูโรงเห็ดค่ะ ไม่ว่าจะปลูกเห็ดรดน้ำเห็ดนะคะ หรือว่า จะเก็บผลผลิตนะคะ จากเห็ดเสร็จแล้วก็จะนำมาแพ็คค่ะ เสร็จแล้วก็จำหน่ายนะคะ ไปยังที่ต่างๆค่ะ ต่อมา 2.5 ค่ะ งานกิจกรรมตามภารกิจการบริหารงานสถานศึกษานะคะ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจค่ะ มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเหมาะสมนะคะ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ นอกจากเราจะสอนออนไลน์ on hand แล้วค่ะ ก็ยังมีงานนะคะ ซึ่งที่ดิฉันได้รับมอบหมายนะคะ ดิฉันก็จะทำอย่างเต็มที่อย่างเช่นในรูปนะคะ ก็จะมีการรดน้ำเห็ดค่ะนะคะ เพื่อทำให้เห็ดเนี่ยเจริญเติบโตงอกงาม และสามารถเก็บผลผลิตได้นั่นเองค่ะ ข้อ 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยีนะคะ ข้าพเจ้าได้ใช้การบูรณาการความรู้รายวิชาที่สอนเข้ากับวิชาภาษาอังกฤษ และวิชาคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ มีการใช้สื่อคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนในวิชาภาษาไทยค่ะ แน่นอนค่ะ ช่วงนี้นะคะ เนื่องจากเราเจอสถานการณ์นะคะโควิด เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยีนะคะในการสอนนะคะ เราต้องเข้าถึง ระบบออนไลน์นะคะ เพื่อที่จะสามารถสอนเด็กๆให้มีความรู้ไม่มากก็น้อยนั่นเองค่ะ และการที่ดิฉันบูรณาการเข้ากับรายวิชาภาษาอังกฤษนั่นก็คือ เวลาเราสอนค่ะ ก็จะมีการ แทรกภาษาอังกฤษเข้าไป อย่างเช่นเราจะบอกว่าเนี่ยเด็กๆมาถึงข้อ1แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะใช้ เด็กๆ โอเค number one อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นศัพท์ง่ายๆนะคะ ส่วนมากก็จะใช้ศัพท์ง่ายๆเข้าไปค่ะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้จดจำแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดได้นั่นเองค่ะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ